สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตลาดเหงาพี่น้อง บ่ค่อยมีแม่ค้าพ่อค้า มื้อนี้วันที่ 25 เด้อพี่น้องเด้อ 25 วันศุกร์เนาะพี่น้อง ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องเด้อ บรรยากาศเนาะพี่น้อง เงียบๆเหงาๆเนาะ คนบ่ค่อยหลายเนาะ วันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ วันศุกร์ นี่ล่ะ ของก็มีตั๊กแตนก็บ่ค่อยหลาย นี่ก็เป็นหอยเนาะพี่น้อง หอยแจะ โอ้ เป็นเข่งเลย ลุยกันเป็นเข่งเลย <coughs> หมากสมอเนาะพี่น้อง หมากสมอ หอย บักม่วง ทางพุ้นก็ตั๊กแตน แล้วก็เป็นดักแด้ ดักแด้จักจั่นเนาะพี่น้อง
ได้ไหมปลา
เป็นเขียดก้นกบเด้อพี่น้องเนี่ย เป็นกบ เป็นปลา เป็นมัน ช่วงนี้มันสิหลาย แล้วก็เป็นหอยคือเก่า เป็นตั๊กแตนเนาะพี่น้อง เป็นหอยเนาะพี่น้อง ข้างล่างก็เป็นกบ เป็นกบ เป็นกบ เหงาเนาะพี่น้อง เงียบเหงาหน่อยหนึ่ง หอยพี่น้อง หอยนา เป็นมันเทียนเนาะพี่น้อง เป็นหอย เป็นดักแด้ เป็นหอย หอยหลายพี่น้อง เทียนพี่น้อง มันเทียน อันนี้เป็นมันเทียนทั้งนั้นเลย หอย ตั๊กแตน สมอเนาะพี่น้อง นั่นก็เป็นหอยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ย่างถ่ายเลยพี่น้อง เอาแบบสั้นยาวๆเลย เอาแบบสั้นๆเลย มันก็เป็นหอย หอย ปู เอียน
แต่ว่าแอนมันเลือกแล้วก็ไม่เอา
มัน
เอาไปเลือกได้แล้ว แค่ 2-3 โล มากับเต้เต้า
ครับ ฤดูกาลนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีจังซี่แหละพี่น้อง ก็มันบ่ทันฮอดฤดูกาลที่ว่ามีปลาหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสิพาไปเบิ่งปลาทางแตนเนาะพี่น้อง เป็นปลากระแยง เป็นปลากระแยง ปลาขาวเนาะพี่น้อง ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เลาะ คลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสั้นๆคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ตั๊กแตนเด้อพี่น้อง